สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้าตัว Onix Alpha นั่นเองนะครับ ก็เป็น DAC นะครับ ที่ฮิตมาก ๆ เลย ซึ่งวันนี้เราได้มีโอกาสลองจากทางช่อง Holysai เนาะก็ต้องขอขอบคุณช่อง Holysai นะครับ อีกรอบหนึ่งนะ ก็ได้มีการเอ่ยชื่อของช่อง Holysai หลายรอบมากเลยเนาะอ่ะมาดูกันครับว่าข้างในกล่องของ Onix Alpha จะมีอะไรบ้าง กล่องของเขาเนี่ยเล็กมากเลยนะครับ อันนี้ฝ่ามือผมนะ เห็นความเล็กไหมครับ เล็กมากๆ ข้างหลังก็เป็นสเปคเนาะ ข้างหน้าก็เป็นตัวหน้าตานะครับ กล่อง texture ดีเลยนะครับ ลายของกล่องสวยงามเลยนะครับเนาะ มีความพรีเมียมหรูหรานะครับ แล้วก็เปิดกล่องออกมานะครับ เป็น magnet นะครับเนาะ ก็จะมีตัวหูฟังวางนอนอยู่นะครับ เอ้ย พูดผิด <laughs> เป็นหูฟังแล้ว อันนี้เป็นตัว DAC Amp นะครับ เนาะ โอ้ สวยงามเลยนะครับ แต่ค่อนข้างใหญ่กว่าที่คิดเนาะ อันนี้จะเป็น อะแดปเตอร์ C to A นะครับ ซึ่งผมคิดว่าสายจะอยู่ข้างล่างนั่นไง คืออันนี้ทำคลิปแบบ ไม่รู้อะไรเลยนะครับเนาะงั้นก็อดทนไปกับผมนะครับ ก็อันนี้เป็น warranty card นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น portable adapter เนาะ ก็สวยงามนะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับ อันนี้คือทั้งหมดละที่มีนะครับในกล่องนะครับ ก็มีพวกนี้แค่นี้นะครับเนาะ ไม่มีอะไรมากนะครับ คลิปแกะกล่องทำไมมันสั้นอย่างนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตั้งแต่ Topping Next 7ละอ่ะ อันนี้คือหน้าตานะครับ สวยงามเลย ตรงนี้จะเป็นดิจิตอลหน้าจอดิจิตอลเนาะ แล้วก็จะมีรูรับ 4 3.5 นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น Type C นะครับ สายธรรมดากว่าที่คิดนะครับ หูฟังดูแบบหรูหรามาก แต่ว่าสายดูธรรมดานะครับ แต่ใช้งานได้ก็โอเคนะครับ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นแผ่นนะครับทำลายเหมือนเป็นหนังนะครับ ก็คิดว่ามีไว้กันลื่นนะครับเนาะ ความรู้สึกก็คือเหมือนมีไว้กันลื่นนะครับ โอเค ก็ประสบการณ์การแกะกล่องต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มันค่อนข้างมินิมอลมากเลยนะครับ มันไม่มีอะไรเลยเนาะ เป็นการแกะกล่องที่ค่อนข้างเรียบง่ายมากถึงมากที่สุดเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย เปิดมาเจอแม่เหล็กโอเคเขาใส่ใจรายละเอียดของกล่องนะครับ เปิดมาเจอ DAC เปิดไปอีกชั้นหนึ่งเจอสายนู่นนี่นั่นจบเรียบร้อยไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ มันเป็นการแกะกล่องที่มินิมอลมากนะครับ ไม่มีอะไรแต่ก็มีอะไร <laughs> ประมาณนี้นะครับเนาะก็เดี๋ยวลองเอาไปใช้ดูนะครับว่าเป็นยังไง High Gain Low Gain blah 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 ประสบการณ์การใช้งานเดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ โดยส่วนตัวช่อง MattSimpleAudio จะรีวิวเรื่องของประสบการณ์การใช้งานมากกว่าการเอาสเปคมานั่งพูดเนาะ ก็ถ้าใครสนใจเรื่องประสบการณ์การใช้งานก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวออกมาอย่างแน่นอนครับสำหรับคลิปแกะกล่องวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย